สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลิตภัณฑ์ชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟก ประจำเช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอส Future จำกัด โดยราคายางผลิตภัณฑ์ชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนกรกฎาคมของปี สองพันสิบสาม ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ด บาท ปรับลดลงเล็กน้อย ยี่สิบ สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมที่ยังคงเบาบางณระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คู่สัญญา โดยราคายางก็ได้ปรับตัวลดลงเนื่องมาจากมีแรงกดดันจากราคายางในตลาดล่วงหน้าที่โตเกียวที่เคลื่อนไหวอย่างผันผวนในกรอบระหว่าง สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยหกสิบหก เยน แล้วก็รวมถึงราคาน้ำมันดิบที่ เคลื่อนไหวอย่างผันผวนเช่นเดียวกันในกรอบระหว่าง แปดสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เนื่องมาจากในภาพรวมนั้นนักลงทุนยังวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาหน้าผาทางการคลังของสหรัฐ ซึ่ง มองว่าเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงหากไม่สามารถเจรจา ปัญหานี้กันไปได้ รวมถึงอาจจะทำให้ความต้องการด้านพลังงาน ลดลงด้วย ซึ่งก็เป็นแรงกดดันต่อตลาดน้ำมัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยราคายางยังมีปัจจัยสนับสนุนที่ดีจากการรายงานข้อมูล เศรษฐกิจที่ออกมาเป็นที่น่าพอใจในส่วนของดัชนีภาคการผลิตและดัชนีภาคการบริการ หรือว่า พี เอ็ม ไอ ของจีนเนี่ยแล้วก็สหรัฐที่เพิ่มขึ้นติดต่อกันเป็นเดือนที่สอง โดยจะเห็นได้จากการมีคำสั่งซื้อสินค้าภาคโรงงานและตัวเลขสินค้าคงตัวเลขยอดสั่งซื้อสินค้าคงทน รวมถึง ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนเดือนพฤศจิกายนที่เพิ่มขึ้น ประกอบกับการอ่อนค่าของเงินเยน เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐก็เป็นผลดีต่อการส่งออก แล้วก็เป็นผลดีต่อราคายางทั้งในตลาดล่วงหน้าที่โตเกียวแล้วก็ที่ตลาดเอเฟกส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้นดัชนีราคายางก็ยังอยู่ในสัญญาณทางเทคนิคที่ดี เพราะว่าดัชนียังสามารถยืนเหนือแนวรับที่ เก้าสิบเจ็ด บาทได้ ประกอบกับยังอยู่ในสัญญาณของ Golden Cross ก็คือว่าเส้น เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันยังเคลื่อนไหวเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ หนึ่งร้อย วันทำการ และสัญญาณ indicator ตัวหลักอย่าง แมค ดี ยังให้สัญญาณบวกในระยะกลางอยู่ ทำให้ดัชนีเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นได้ในระยะกลาง โดยเบื้องต้นนั้นดัชนีจะมีแนวรับแรกที่ เก้าสิบเจ็ด บาท มีแนวรับถัดไปที่ เก้าสิบห้าจุดแปด มีแนวต้านจิตวิทยาแรกที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็มีแนวต้านถัดไปที่ หนึ่งร้อยสาม บาท สรุปภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ก็คือว่าดัชนียังสามารถยืนเหนือแนวรับที่ เก้าสิบเจ็ด บาทได้ ทำให้ยังมีแนวโน้มที่จะขึ้นปรับตัวขึ้นไปได้ต่อในระยะกลาง ในส่วนของกลยุทธ์นั้นก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ย เปิดสถานะซื้อหากดัชนียังสามารถเคลื่อนไหวเหนือแนวรับที่บริเวณ เก้าสิบเจ็ด บาทได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน และในส่วนของการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางเป็นของชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอ เฟด ประจำเช้าวันศุกร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอส Future จำกัด ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอให้นักลงทุนเนี่ยโชคดีต่อการลงทุน แล้วก็มีความสุขต่อการลงทุน สวัสดีครับ
ช่องเจ็ดสี ร่วมกับ บริษัทมีเดียเอ็มพายจำกัด และ Tourism World Organization การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย สนับสนุนโดย เอ เจ โดกุดามิ เสนอ การประกวด Miss Tourism Thailand สองพันสิบสอง
Miss Tourism Thailand. Miss Tourism Thailand.